สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง Enjoy Lifestyle in Denmark จ้าพ่อแม่พี่น้องขึ้นเขาขึ้นป่าจะพวกเจ้าหูว่าจักโมงแล้วนี่ห้าโมงครึ่งจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้ามามาขึ้นมากับว่าพ่อดอกเห็ดตัวหนาเลยพ่อแม่พี่น้องเขาเจ้าขึ้นมาหลายคนแล้วมื้อนี้จ้ะ เขาเจ้าเนี่ยได้หาบลงไปเห็ดน่ะมาเบิ่งดูเขามาหาโมงแรงเขาเสียจักดอกมื้อเนี่ย มาจ้ะพูนนะดอกแรกแหกมาน ตั้งโกดจูดอยู่ เว้ย สุดยอดเลยนะจ๊ะเนาะ พูน ไป มา มาเบิ่งดู ว่าสิได้หลายได้หน่อยคือเพิ่นได้หลายคือเพิ่นบ่ เฮาสิได้หน่อย ได้ไหนก็สร้างก็แต่ว่าพาพวกเจ้าได้ขึ้นเขา ได้เก็บเห็ดแต่ละมื้อนี่บ่ได้ออกนี่เป็นไข้เป็นหนาวพ่อแม่พี่น้อง เจ็บตนเจ็บตัว ดอกที่สองจ้ะพุ่น ดอกที่สองดอกที่สอง มื้อนี้สิบ่ได้พาตัดขาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> มันมืดแล้วจ้ะ แต่สิพางัดจังเดียวเลย เห็นบ่นี่ โอ้อันนี้เห็ดเอ เห็ดอะไรจ้ะเห็ดหยังกันล่ะ เห็ดเรไข่มกบ่ เห็ดไข่มก เป็นดอกนี้ อื้อหือ ยังได้เล่มอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ยังได้เล่มนำกระเจ้าอยู่ <laughs> ยังได้เล่มอยู่ ดอกสองดอก เพิ่นดู เพิ่นน่ะเพิ่นน่ะ เพิ่นน่ะ แอบเกิดน้ำหยาคนบ่เบิ่ง ดอกหนึ่ง พุ่นน่ะ โอ้ยขาแตก สงสัย คนเตะย่างเตะหัวเพิ่น ห้างดอกหน่อยคนบ่เห็น ตายเบื่อนี่ทราบลาบ เข้ามาใต้ต้นไม้มันก็สิมืดๆนี่เด้อจ้ะ เสียงคนคือแห้ง นี่แล้วพุ่นน่ะ เพิ่งเลือดตุปุอยู่ ตุปุมีแต่ดอกใหญ่ๆ เพิ่งดอกนี่จ้ะ โอ้ย พอได้เล่มอยู่พ่อแม่พี่น้องจ้ะ ขี้เก่าเขาเจ้า ก็ยังพอได้งัดได้เล่มอยู่แม่นหยังนี่ พวน โอ้ย <laughs> คักหลาย กำลังโผล่ขึ้นมา กำลังโผล่กำลังโผล่ ฝนตกเล็งๆเขานี่ กำลังผุดกำลังโผล่ไปแล้ว เห็นอีกบ่จ้ะเห็นอีกบ่ ป่าขี้เก่าเพิ่นมันก็จังซี่ล่ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ สัวเจ้าของสิขึ้นมาเนาะ เขาเจ้าก็มางัดไปแล้ว ยังนี่ โอ้นี่ก็แม่น นี่ก็แม่น โอ้โห พูด ขาวจั่ว ขาวจั่วขาวจั่ว พี่พ่อแม่พี่น้องอีกดอกหนึ่ง สุดยอดบ่ ห้อยแทะไปหน่อยนึง ขาเพิ่นนะ เบิ่งขาเพิ่น <laughs> ขาเพิ่น อวบๆซะล่ะ จังซี่มันก็เกิดเด้ ต้องเบิ่งดีๆ ใบไม้มันปิด เบิ่งบ่ค่อยคักจ้ะ ถึกซอยไปแน่แล้วพุ่น ยังจกกินอยู่พุ่น อีกตัวนึง แย่งกัน แย่งกันแย่งกัน เบิ่งดูนี่พุ่นน่ะ อื้อหือ ดอกใดก็ถืกซอยหมวกมันเนาะจ้ะเนาะ มันอยู่ข้างๆกัน ตุปุอยู่ตัวใหญ่ๆนั่น ทาก พี่อีกดอกหนึ่ง พุ่นน่ะ ก็ยังได้เก็บอยู่ <coughs> ป่านี่ก็ได้อยู่พ่อแม่พี่น้องจ้ะ ว่านี่มืดดอก เพิ่นตะเว้นยัง สางสว่างอยู่พุ่น ไปไปจะสิพาไปป่าใหม่พ่อแม่พี่น้องจ้ะ พาไปเบิ่งเฮ็ดเอ เขาไข่อีกป่าหนึ่ง ว่ามันมีบ่ จักวันละเกิดแต่ยามเบิ่งพ่อแม่พี่น้อง จนว่าทากลิ้นเล่าหมด นี่ พุ่นน่ะ โอ้ย อันนี้บ่เอาจ้ะเอาดอกนี้ พุ่นน่ะ ดอกกำลัง สำนีละน้องสวยแกงมาสู่กินแซ่บแซ่บเบิ่งเลยนี่ พี่นะเบิ่งดีๆเด้อนี่ เห็นบ่นี่ เอาดอกนี้มาใส่น้ำ เห็นบ่นี่จ้ะ พี่ โอ้โห สองดอกออกมาเลย พี่อีกดอกหน่อยดอกนึง กรอบกรอบเฮ็ดอันนี้แซ่บขนาด โอ้ย แตกซะเนาะ พุ่นน่ะ กำลังเกิด หักหมด บ่กำลังละ อันเกิดก็เกิดเพราะแห้งจ้ะ พุ่นน่ะ คันมาพ่อเพิ่นน่ะเป็นกลุ่มเลยล่ะ ใส่ดู อืม เลิศขนาด ปิดไว้ปิดไว้ นี่เอาไว้จ้ะมึงเนี่ยนี่ ไว้ทากแล้วกิน กลุ่มเดียวนี่บักหลายดอก พี่นะ โอ้ย กินเต็มไปหมดเอาโลด มึงเนี่ยนี่ เอาไว้เรากินซะ แต่เมื่อกี้เห็นอยู่ดอกหนึ่ง เฮ้ยมันเอียงเอียงเนาะ อืม เบิ่งใส่เบิ่งเรากินน่ะ เรากินแซ่บกินนัวอีหลีพุ่น พุ่นสองตัวพุ่น พุ่นน่ะ นอน โอ้ยบ่เป็นตาเอาหรอกจ้ะ ใส่แล้ว ปล่อยเรากินซะ เราก็กินแซ่บกินนัว <laughs> เรากินให้เรากิน <coughs> ดอกนี่จะงัดขึ้นมานี่ ข้างบนบ่สวยจ้ะแต่ว่าข้างล่างนี่โอ้ยขาวจุนพูนอยู่ ดอก น้อยๆเพิ่นนี่เพิ่นนี่ เพิ่นน่ะ เวลาเพิ่นเกิดเพิ่นเกิดเป็นกลุ่มเนาะจ้ะเฮ็ดอันนี้เนาะ ไป หาตัว จะพาไปอีกที่ตรงหนึ่ง หลายหลาย หลายหลายไปนะแต่สิมีบ่มีหลายดอก มันเคยเกิดหลายจะก็จะก็ ก็จอยสิบ่หลาย แต่มันเกิดไปบุนานี่ แต่หลายอยู่เด้อพ่อแม่พี่น้องมา สิพาตัดขา ตัดขาไว้สักก่อน เอาละยุง นั่งปุ๊บมันละตอมปั๊บได้ได้ยุงเนี่ย ปลาได้ยุงก็หลายคือเก่า ตัดละใส่กระตาโลด ฝังขา เสื้อเฮ็ดลงดินปะ อันหนึ่งสองดอกนั่นจะ ตัดไปแล้ว โอ้ยยิงเอียงเนาะ มีการเน่า ขาสวยสิอ้วนะ โอ้ยยุงตก เอาละ เอาตอมกันเถอะ อืม ตบซะเลย <laughs> ตบซะเลย ยุงก็ตายคนก็วิ่งบ่ล่ะ มีขานี่ส้มเหลือง โอ้ยปวดขา ทำไมพี่น้องเอ้ย ปวดขาปวดขาเวลาจะนั่งจังสิ เลิกนิดหน่อยไปนี่ นั่งยองๆตัดขาเห็ดนี่ จนว่ามึน จนว่าขาสั่นพุ่นเด้อ ดอกนี่ก็หัก ว่าง ค่อยๆหักเปาะหลุด คันเป็นกอบมันสิหักดีซะดอก ของพี่สุวรรณเพิ่นมาเอา มีแต่ดอกอวบๆอ้วนๆดอกน้อยๆดอกจ้ะ ดอกซ้ำนี่ละเพิ่นได้ ถ่ายลงเฟซบุ๊กอยู่ จะไปเปลี่ยนใส่กระตาหน่อยดอก กระตาใหญ่มันคือบ่เต็ม <laughs> จะเอา ไปขาเพชรไปกบดินกัน จ้าเอามารวมใส่กระต่ายเบิ่งพุ่นน่ะ เห็ดมันปูดอกบักใหญ่นึงพุ่นน่ะ คักหลาย คลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้นะจ้าเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้ากราบขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามที่มีให้ Enjoy Lifestyle in Denmark แล้วก็มาดามเห็ดมัสรุมจ้า